สวัสดีครับ ทุกคน หลายๆคนคงทราบแล้วว่า หลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโม ได้เกิดประเด็นเกิดขึ้นมากมาย แต่ถ้าว่าประเด็นเรื่องคดีเราจะไม่พูดถึงในวันนี้นะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องหลอนๆที่ได้เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ของคุณแตงโม หรือที่มีบางคนบอกว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของคุณแตงโม จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราก็มาชมกันเลยครับ และก่อนอื่นก็ฝากคนละ1ไลค์ให้ทีมงานแอดด้วยถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ตามความเชื่อคริสต์แล้วนะครับทุกคน คือจะไม่มีวิญญาณ ก่อนอื่นพวกเราก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแตงโมครั้งนี้ด้วย คลิปนี้นะครับได้มีนักข่าวที่กำลังทำข่าวบริเวณ ตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆ ซึ่งชาวเน็ตคนหนึ่งที่ตาดีมากๆ ดูเหมือนหน้าคนสีดำๆ และน่าจะไม่ใช่คุณแตงโมด้วยนะครับ อาจจะเป็นวิญญาณของคนอื่นที่อยู่ณบริเวณนั้นก็เป็นได้ ปรากฏให้เห็นชัดเลย ลองดูดีๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรครับเพื่อนๆกับคลิปนี้ บอกกันด้วย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปที่1คลิปที่2เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ได้เห็นคลิปนี้แล้ว แต่ไม่ทันสังเกตว่า จังหวะที่กำลังสัมภาษณ์ได้มีเงาปริศนา ซึ่งทำเอาบางคนขนลุกขนพอง ซึ่งคุณหมอพลอยบอกว่าในบ้านเขาถ้าหากว่ามีวิญญาณอื่นพยายามจะเข้าบ้าน และจะมีวิญญาณที่อยู่ในบ้านเขาพยายามต่อต้าน คลิปนี้ได้มีชาวเน็ตตาดีอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เกิดขึ้นขณะคุณหมอพลอยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ที่กำลังบอกว่าวิญญาณของคุณแตงโมแรงมาก พยายามจะเข้าร่างกายของหมอพลอย แต่หมอพลอยไม่ยอมให้เข้า ทันใดนั้นปรากฏเงาปริศนา คล้ายกำลังลอยผ่าน ซึ่งไม่ไกลกันนักกับนักข่าวที่กำลังสัมภาษณ์ รูปร่างคล้ายคนครับ เงาดังกล่าว แต่ไม่มีใครที่อยู่บริเวณนั้นสังเกตเห็น จนกระทั่งการให้สัมภาษณ์นี้ได้จบลง ไม่มีใครเอะใจ ขอให้ทุกคนดูดีๆนะครับ และเช่นเคย เงาที่เห็นอาจไม่ใช่คุณแตงโมก็ได้ ตามที่คุณหมอพลอยบอก บ้านคุณหมอพลอยว่ามีวิญญาณปู่ทวด คอยปกป้องดูแลบ้านอยู่ คิดเห็นอย่างไรครับทุกคนกับคลิปนี้ บอกกันด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วงานนี้แสดงว่าเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเจอแน่นอนท่านยมก็รับรู้เรียบร้อยแล้วค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆเลย หลังการเสียชีวิตของคุณแตงโม ระบุว่าเป็นวิญญาณของคุณแตงโม คล้ายกับว่าเข้าสิง ผู้หญิงคนหนึ่ง ชาวศรีสะเกษและบอกว่าตายแล้ว แตงโมตายแล้ว ยังน่าขนลุก
ช่วยหมอทีหมอหนาวหมอหนาวหมอไม่ไหวแล้
โมอยู่ตรงไหนโมอยู่ตรงไหน
ว หมออยู่ใต้สะพานหมออยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานตรงไหน
ใต้สะพานตรงนั้นแหละ
ตรงไหนตรงโมตกหรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วหมอหนาวพี่บอสจ้าพี่บอสจ้าช่วยหมอที
มีอะไรทับโมหรือเปล่า
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยหมอที
มีอะไรทับโมไหม
ไม่
แล้วโมจะมีชีวิตอยู่ไหม
หมอไม่ไหว ไม่หมอตายแล้วหมอตายแล้วหมอขึ้นมาไม่ได้
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวศรีสะเกษฟังแล้วก็น่าขนลุกมากครับ ถ้าหากจะบอกว่าหลอนหรือไม่ บอกเลยว่าหลอนครับ คิดเห็นอย่างไร ก็ไม่รู้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ กับเรื่องร่างทรง แต่เราจะไม่ก้าวก่ายความเชื่อของบางคนนะครับ ในสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะเชื่อเหมือนกัน ถือซะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้
หมออยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานตรงไหน
ใต้สะพานตรงนั้นแหละ
ตรงไหนตรงโมตกหรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วหมอหนาวพี่บอสจ้าพี่บอสจ้าช่วยหม
แล้วโมยังมีชีวิตอยู่ไหม
ไม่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 หมอตายแล้ว
คลิปนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในคลิป ที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก บ้างก็เห็นเหมือนกับมือพยายามจะดึงทุ่นลอยน้ำ บางคนก็ว่า เหมือนมีคนอยู่ในน้ำที่พยายามจะจับทุ่นลอยน้ำแต่ไม่นานนักก็หายไปเลย บางคนก็ว่าเป็นคุณแตงโม ไม่รู้เป็นผีหลอกหรือเปล่านะครับ หรือคิดไปเองกันแน่ หลายๆคนให้ความสนใจกับคลิปนี้มาก แม้กระทั่งชาวมาเลเซียที่ได้ติดตามข่าวของคุณแตงโมเช่นเดียวกัน อาจจะไม่ใช่คุณแตงโมหรืออาจจะไม่ใช่คนก็เป็นได้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญู
คิดเห็นอย่างไรครับ ฝากบอกกันด้วย
ได้มาถึงที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ ที่มีชื่อว่าคุณเจ จักรินเชื่อว่าหลายๆคนได้เห็นผ่านตากันมาแล้วแน่ๆซึ่งเขาได้โพสต์เรื่องราวหลังการเสียชีวิตใหม่ๆว่าเป็นคุณแตงโมมาหา โดยระบุเป็นข้อความว่ามาอีกแล้ว และโพสต์ภาพลงในเฟซลงในเพจส่วนตัวโดยเวลาที่ระบุไว้ ตี 3:25 น.คล้ายกับว่า วิญญาณของคุณแตงโมมาบอกว่า
เขาไม่ให้พูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าแต่สิ่งสุดท้ายเพลงสุดท้ายนั้นเขา
ทำไมทุกคนไม่พูดความจริง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในภาพจะเห็นลักษณะคล้ายผู้หญิงครับที่ว่าเป็นวิญญาณยืนอยู่ และชาวเน็ตหลายคนนะครับ สังเกตว่าคล้ายกับคุณแตงโมจริงๆนะ บางคนก็ว่าคุณแตงโมแน่ๆ แต่คุณจักรินนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง มีอีกหลายๆอย่างครับที่เขายังไม่ได้พูดของคุณแตงโม ว่าอะไรบ้างที่เขาได้เห็นที่คุณแตงโมได้บอกเขา และเขาบอกว่าวิญญาณของคุณแตงโมที่มาหาเขาร้องไห้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ขอให้เพื่อนๆมีสติ และวิจารณญาณนะครับ
เพลงสุดท้ายนั้นเขาฝากให้กับแฟนเขา ว่าบุญวาสนาขาดกันแค่นี้หมดกันแค่นี้ ไม่คิด ไม่ฝันสุด ถึงมันจะยากเย็นถึงมันจะลำบาก ถึงมันที่ผ่านมามันจะทุกข์ บ้างสุขบ้าง ก็อยากให้แฟนผมจำชื่อแฟนพี่เขาไม่ได้ละ มีความสุข แล้วก็ อย่า
บางทีอาจจะคิดไปเองก็เป็นได้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของคุณเจ ก็บอกกันด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆ ตามความเชื่อคริสต์แล้วนะครับ จะไม่มีวิญญาณมาวนเวียนอะไรแบบนี้ หรือก็คือวิญญาณจะไปอยู่กับพระเจ้า และเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ที่มนุษย์ไม่สามารถจินตนาการเข้าถึงได้ และได้พบเจอกับญาติพี่น้อง หรือคนที่รักที่จากไปก่อนแล้วอีกครั้ง ซึ่งจะแตกต่างกับความเชื่อหลายๆศาสนา เอาเป็นว่าใครนับถือศาสนาใดก็ไม่ลบหลู่กันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หลอนที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยในคลิปนะครับได้มีชาวเน็ตตาดีอีกแล้ว เห็นลักษณะใบหน้าใต้ท้องเรือ ซึ่งเป็นคลิปล่าสุด ที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นอะไรที่น่าขนลุกมาก บางคนก็ว่าเป็นวิญญาณ แต่ไม่ใช่คุณแตงโมอย่างแน่นอน แต่เป็นผีที่อยู่บริเวณนั้น หรืออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่เรือจะแล่นออกไป และไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ใบพัดเรือหลุด หลายๆคนเชื่อว่าเป็นความเฮี้ยนของแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นข่าวดังอย่างมากกับเรื่องราวใบพัดเรือหลุด บางคนก็ว่าอาถรรพ์หลอนมากครับ ภาพนี้เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร บอกพวกเราด้วย <coughs> เห็นชัดเลยทีเดียว ลักษณะตาเบิดโพลงกำลังจ้องมองที่นักข่าว คิดเห็นอย่างไรครับเพื่อนๆ และอย่างไรก็ดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแตงโมด้วย เชื่อว่าหลายๆคนก็รักคุณแตงโม พวกเราก็เช่นเดียวกัน ติดตามผลงานมามากมายสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เสร็จแล้วเราก็เรียก Grab
เสร็จแล้วเราก็เรียกแกร็บ
ช่วยหมอทีหมอหนาวหมอหนาวโอ้ยหมอไม่ไหวแล้วหมออยู่ใต้สะพ
หมออยู่ตรงไหนหมออยู่ตรงไหน